หนูอยากหายตัวได้ค่ะ
จะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสิ่งที่เรา plan ไว้แล้วอะไรอย่างนี้
Miss Night
เก่งมาก แล้ววันนี้ Kazz Magazine อยู่กับน้องๆวง
Wizzle
อันนี้นำตัวหน่อยค่ะทีละคน สวัสดีค่ะ เพลง WIZZLE ค่ะ
สวัสดีค่ะสิตา WIZZLE ค่ะ
สวัสดีค่ะใบเตย WIZZLE ค่ะ
สวัสดีค่ะแองจี้ WIZZLE ค่ะ
สวัสดีค่ะ Gracie WIZZLE ค่ะ จริงๆก็เป็นเพลงแบบต้องบอกเป็นซิงเกิลสองของเราอะไรอย่างนี้จะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น puppy love เออ ก็ว่าได้เป็น feel แบบถ้าเราชอบใครใช่ไหมคะ เราก็จะอยากเอาตัวเข้าไปใกล้เขา แล้วก็แบบแอบ plan ไว้นิดนึงว่าแบบทุกการเจอกันของเราสองคนเนี่ย ก็จะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นสิ่งที่เรา plan ไว้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วคอนเซ็ปต์เพลงนี้มันโตขึ้นค่อนข้างเยอะเลยค่ะ จากเพลงแรกอาสคลามดก็จะเห็นได้จากแบบ เอ็ม วี หรือไม่ก็พวกชุดคอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นแบบ pop dance ด้วยเป็นสไตล์ pop dance แล้วก็
อ่ะแต่ก็ยังคงคอนเซปต์แม่มดเหมือนเดิม
ใช่ Magic Maze ค่ะ ใช่
ครั้งนี้เป็นแบบเขาวงกตค่ะ เหมือนเหมือนเรื่องใน เอ็ม วี นะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนพวกเราอยู่ในงานปาร์ตี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีพี่พระเอก เอ็ม วี ก็คือพี่อเล็กเนี่ยเขาเข้ามาในงานปาร์ตี้ แล้วเหมือนพวกเราก็หลอกเขาเนี่ยให้เข้าไปในเขาวงกตของพวกเราค่ะ
ใช่ล็อก
แล้วเขาก็โดนเราหลอกอยู่ในนั้น
เออ
แต่ว่าก็จะเป็นยังไงก็ไปดูใน เอ็ม วี ค่ะ
อ่า
รู้สึกดีมากเพราะว่าพี่อเล็กเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ friendly มากค่ะ แล้วก็คือชวนคุยเก่ง กินเก่ง เก่งไปทุกอย่างเลยพี่อเล็กอ่ะ เป็น boyfriend material kind of guy ใช่
รู้สึกว่าพี่เขาน่าจะมีความแบบวัยอาจจะใกล้เคียงกันหน่อยค่ะแบบดูเป็น
ขี้เล่น
ใช่ดูเป็นดูเป็นแบบเขายังไงอ่ะ
สดใส
เป็นดูเป็นพี่ชายที่ยังแบบไม่ได้โตเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับ WIZZLE ใช่ค่ะ
หนูอยากหายตัวได้ค่ะ แบบอยาก warp ไปนู่นนี่นั่นได้ จะได้ไม่ต้องเดินทาง
อยาก warp อยาก warp
จริง
อยาก อยากให้เวลามันแบบเดินช้าๆหรือเวลาหยุดได้
โอ้
แต่ว่าเราขยับได้ แต่ว่าเวลา
บังคับเวลาได้
เออใช่ ใช่ใช่ จะได้มีเวลาทำอะไรเยอะกว่าเดิมใช่
แบบศูนย์ไม่ได้ส่งการบ้านครูแล้วต้องปั่นแล้วก็เลยยืดเวลา
วันนั้น
ยากละ
ขอก่อนขอก่อน
โอเค
หนูหนูอยากบินได้ค่ะ อยากแบบสมมติรถติดก็บินไปเลย ติดปีกใช่ โอเค
หนูอยาก <laughs> เอ่อด้วยความที่แบบบางวันมันจะ ด้วยความที่เราเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ บางวันมันจะมีแบตเตอรี่หรือว่าบางวันก็จะหมด energy อยากที่จะแบบสมมติจับปุ๊บแบบจับคนที่ energy เยอะๆอย่างเพลงหรอ ดูด energy นะ คือคิดไม่ออกแล้ว ประมาณนั้นค่ะใช่
ส่วนหนูก็จริงๆก็คิดไว้แล้วตั้งแต่ตั้งแต่พี่เตยแต่ว่ายังดีไม่ซ้ำนะคะ ก็คืออยากอ่านใจได้ค่ะ เพราะว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะมันหนูรู้สึกว่ามันแบบมันดูแบบครอบคลุมดีค่ะแบบสมมติว่าเราอ่านใจคนนี้ได้เราจะได้รู้ว่า
เขาเป็นยังไง
เขาคิดอะไรอยู่เราจะได้ตามทันใช่ค่ะ
ให้เป็น Miss Night
เก่งมาก
เก่งมาก
ล็อกหัวใจไม่ให้เขาไปไหนค่ะ
แคปชั่นเนาะ
ล็อกเขาให้ไม่เลิกตกหลุมรัก WIZZLE ค่ะ เออ
ล็อกตัวไม่ให้เพลงทำท่าซ้ำกับหนู อยากจะบอกว่าเมื่อวานเราซ้อมเต้นใช่ไหมคะ แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ทุกคนต้องทำหัวใจแต่เป็นหัวใจคนละแบบ แล้วเพลงก็มาทำแบบนี้
แบบเดียวกันเท่าหรอตอนไหน
ใช่ เธอเคยทำแล้วเราก็ นั่งเถียงกันอยู่
ล็อกให้ทุกคนอยู่ดู Crush on Me วนไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เย้
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากฟังเพลง Crush on Me ของพวกเรานะคะ ก็สามารถหาฟังได้ที่ YouTube Brick Official แล้วก็ อาร์ เอส Music Thailand ค่ะ ทุก streaming platform เลยค่ะ
แล้วก็ฝากแฮชแท็กของเพลง Crush on Me ชื่อว่า Wizzle underscore crush on me challenge
ใน TikTok ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วใครอยากติดตาม Wizzle นะคะ ติดตามได้ที่ Wizzle Official ทุกช่องทางเหมือนกันค่ะ
อ่าและนี่คือน้อง WIZZLE ค่ะ